นี่คือเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับครูบาอาจารย์ อันนี้เป็นองค์ที่ 21 แล้วนะครับเพราะผมจะถ่ายทั้งหมดก็ เคยบอกมาแล้วว่าจะต้องถ่าย ทั้งหมด 50 องค์ นี่เป็นองค์ที่ 21 ที่ผมกำลังถ่ายทอดถ่ายทำอยู่เนี่ย นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ครับ ซึ่งเป็นพระที่แบบ อยู่ในมือเซียนใหญ่ก็ราคาออกจะสูงนะครับ ราคาหลัก 7 หลัก แต่อย่างเราก็ สะสมมาก็คงจะ ไม่ได้หรอกครับ ถ้าได้ก็คงจะไม่เหลือเยอะขนาดนี้ ครับ แต่แน่ใจได้เลยครับว่าผมจะต้องถ่ายทั้งหมด 50 องค์ เพราะผมคัดไว้แล้ว หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบใหญ่ แต่อย่างจอบเล็กผมก็ถ่ายไปแล้ว 56 องค์ จอบกลางอีก 3 องค์ครับ นี่ก็คือจอบใหญ่ องค์ที่ 21 ครับ คาบไขก็เป็นลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ย ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูครูบาอาจารย์ศึกษาถนัดแบบไหนก็เอามาจับเอามาศึกษาดู ครับ ได้รู้ได้เห็นแบบ ยังไงยังไงใครเขาว่ายังไงก็เอาลองมาจับดู แต่ผม เป็นเจ้าของพระ ผมบอกว่าให้ศึกษาพระหลายๆองค์ ผมไม่ได้เน้นในจุดเป็นจุดตายอย่างเขา เพราะเป็นพระยุคต้นเราไม่ใช่พระยุคปลาย นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์จอบใหญ่ ครับ ให้คุณแม่ครูบาอาจารย์ ไล่ดูกันให้ครบๆนะครับ แล้วท่านจะดูพระได้ดูพระเป็น ครับ เรื่องพระแท้นี่ดูไม่ได้ยากเลยนะครับ ผมว่า อย่างผมเดินในสนามพระเนี่ย ผมมองไปปุ๊บผมจะรู้เลยว่าพระองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ โดยเฉพาะพระยุคต้นยุคกลางตอนต้นนี่ผมถนัดมาก เพราะว่าไม่ได้ว่าคุยนะครับครูบาอาจารย์ ถ้าผ่านไปที่ไหนหลุดเข้ามาเนี่ยเป็นต้องเสร็จผม ที่หลุดเข้ามาทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่มีนะครับครูบาอาจารย์ ผม ก็ยังเห็นมีอยู่ เพียงแต่ว่าคนยุคหลัง เขาแบบดูพระไม่ขาดดูพระไม่เป็นเอง ของก็เลยหลุดมาหาผมจนได้ ถ้าผมเดินในสนาม ผมมองไปปุ๊บนี่ผมจะดูพระ ยุคต้นๆก่อน ถ้าเข้าตาเมื่อไหร่ก็ไม่พลาดนะครับ นี่คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ ผมสุภาพคำทองจักรนะครับครูบาอาจารย์ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อย ครับ นี่คือเป็นแรงใจแรงเชียร์ ที่ผมอุตส่าห์มีและผมอุตส่าห์ถ่ายทำให้ท่านได้ศึกษากัน ด้วยน้ำใจ ด้วยความจริงใจ เพราะจะให้ท่านดูพระแบบหลายๆ X ผมก็พยายามไปถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันแบบชัดๆดูกันแบบใหญ่ๆขยายแบบ เต็มที่เลย ครับเท่าที่ก็ให้ขยายได้ครับ แต่เทคโนโลยีผมก็ไม่ได้มีดีอย่างคนอื่นเขาเพราะตุ้งตังก็ไม่ค่อยได้มี ครับ ผมก็ทำได้เท่าที่ผมทำนี่เลยครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์จอบใหญ่ องค์ที่ 21 แล้วทั้งหมดถ่าย50องค์ครับ แต่ที่แรงนะครับครูบาอาจารย์เป็นพระเนื้อดำผมลงไปแล้วนะรู้สึกว่าจะพุ่งเลย มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆและรุ่นหลานนะชอบมาก แต่ ผมคัดเนื้อดำไว้ทั้งหมด14องค์ไว้ถ่ายตอนท้ายเลยถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบก็รอดู14องค์ท้ายนะครับ แต่ถ่ายไปองค์หนึ่งผลตอบรับดีมาก ครับ ก็คิดว่าต่อไปก็คงจะถ่ายให้ครบ เนื้อดำ15องค์ถ่ายไปแล้ว1องค์เหลืออีก14องค์ครับให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยดูคอยชมวิดีโอจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมหน่อยนะครับ ดูให้เยอะๆนะครับครูบาอาจารย์ครับ ดูทุกคลิปที่ผมถ่ายทอดถ่ายทำ ครับเพราะว่ามี การถ่ายทำมาแล้วประมาณ700กว่าคลิปแล้วมั้งครับ เพราะพระทุกวันนี้ ก็หาศึกษากันค่อนข้างจะยากผมก็เลย ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันให้เต็มอิ่ม ครับจากศูนย์พระ ARL ครับ ของเซียนข้างถนน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ